เรื่องที่ว่า พระฉันเวลาเดียว พระฉันเวลาเดียวแต่ทีนี้ญาติโยมทั้งหลายก็น่าจะเข้าใจผิดหรืออาจจะ เข้าใจไม่ตรงกันยังไงก็ไม่ทราบนะโยมเนาะ ก็เลย ญาติโยมนะมาพูด มาถามว่าเอ๊ะหลวงพ่อ เห็นแต่พระวัดนั่น ก็บอกว่าพระฉันเวลาเดียวแต่เมื่อเช้าก็ตี ระฆังฉันนะ พอตอนเพลก็บอกว่าท่านก็ฉันเพลเหมือนกันและท่านบอกว่าท่านฉันเวลาเดียวและเวลาเดียวอย่างไรทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ดังนั้นพระที่ฉันเวลาเดียวที่ท่านบอกว่าท่านฉันเวลาเดียวดังนั้นเวลาเดียวความหมายของเวลาเดียว ของพระเนี่ย กับเวลาเดียวความหมายของโยมมันไม่เหมือนกันนะโยม ความหมายของโยมเวลาเดียวก็คือฉันครั้งเดียวภายในหนึ่งวัน แต่เวลาเดียวของพระ เวลาของพระแบ่งเป็นสองเวลา เวลาที่หนึ่งก็เริ่มนับตั้งแต่ประมาณ ตี 5:30 หรือ 6 โมงเช้า คือตั้งแต่เห็นลายมือมองเห็นลายมือโดยสายตาเปล่าตามธรรมชาติไม่เปิดไฟไม่ส่องไฟไม่อะไรต่างๆมองเห็นตามธรรมชาติ มองเห็นลายมือถือว่าเวลาเริ่มเปิดแล้วเรียกว่าเวลาปกติ เวลาปกติเนี่ยจะเริ่มอยู่ประมาณ 6 โมงเช้าโดยประมาณก่อนนะ ไปถึงประมาณเที่ยงก่อนเที่ยงนิดๆตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงเที่ยงก็แล้วกันเนาะ ในช่วงระยะเวลาเนี่ย พระจะฉันกี่ครั้งก็ได้ ก็ยังนับ ว่าเป็นเวลาเดียว เพราะเวลาในพระพุทธศาสนาเฉพาะแบ่งเฉพาะเวลาฉัน มีอยู่สองเวลา เวลาปกติกับเวลา วิกาล เวลาวิกาลก็นับตั้งแต่เที่ยงจนถึงประมาณ 6 โมงเช้าโดยประมาณนี้ สองเวลานี้จะไม่เหมือนกัน เวลาแรกเรียกว่าเวลาปกติพระจะฉันอาหารขบเคี้ยวได้ แต่เวลาที่สอง เวลาวิกาลพระจะฉันได้คือฉันประเภทของนามปานะ ดังนั้นทั้งสองเวลานี้จะไม่เหมือนกัน ดังนั้นเมื่อพระบอกว่าท่านจะฉันเวลาเดียว ญาติโยมก็เข้าใจว่าเป็นภาษาของญาติโยม ที่ว่าเวลาเดียวก็คือครั้งเดียว ภายในหนึ่งวัน แต่เวลาเดียวของความหมายในพระพุทธศาสนาก็คือกี่ครั้งก็ได้ภายในเวลาปกติ <laughs> นึกภาพออกไหมสงสัยไหมโยม สงสัยนะโยมสงสัยนะดีนะดีที่โยมสงสัยนะดี ฉันกี่ครั้งก็ได้ภายในเวลาปกติยังนับเป็นเวลาเดียว ดังนั้นหมายถึงว่าตั้งแต่6โมงเช้า7โมงเช้า8โมงเช้า9โมงเช้า11โมงเช้าโดยประมาณนี้ พระจะฉันจำนวนกี่ครั้งก็ได้ ก็ยังนับเป็นเวลาเดียว เพราะเวลาในพระพุทธศาสนามีอยู่สอง หนึ่งเวลาปกติ สองเวลาวิกาลเห็นไหม ดังนั้นเวลาปกติจะฉันกี่ครั้งก็ได้ก็ยังนับเป็นเวลาหนึ่งเห็นไหม นับเป็นเวลาหนึ่ง เพราะอีกเวลาหนึ่งก็คือเวลาวิกาลจะฉันกี่ครั้งก็ได้ก็ยังนับเป็นเวลาหนึ่งเห็นไหม ดังนั้นก็คือความหมายของพระพุทธศาสนาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ฟังแล้วสับสนนิดนึง สับสนนิดนึง บางพระบางรูปเนี่ยก็พูดทับศัพท์ของภาษาโยมไปเลย อาตมาฉันเวลาเดียวนะโยมก็ พูดทับศัพท์ของภาษาโยมไปเลยก็คือวันหนึ่งท่านจะฉันครั้งเดียว แต่ถ้าเมื่อท่านฉัน 2-3 ครั้งได้ไหมได้ก็ยังเป็นเวลาเดียวเพราะถูกทั้งคู่ไง ความหมายที่หนึ่งคือท่านพูดทับพูดภาษาของโยมไปเลยบอกว่าครั้งฉันเวลาเดียวอย่างนี้ ปัญหานี้จึงทำให้ญาติโยมฟังแล้วค่อนข้างสับสน สับสนเหมือนกับวันนี้แหละสับสนเหมือนกับวันนี้บอกว่าเอ๊ะพระบอกว่า วัดเนี้ยพระวัดเนี้ยฉันเวลาเดียวแต่เมื่อเช้าก็ตีระฆังฉันตอนเพลก็ตีระฆังเพลทุกวัน แล้วบอกว่าฉันเวลาเดียวเวลาเดียวอย่างไร เห็นไหม ก็คือพระพูดภาษาของพระเมื่อญาติโยมไปฟังแล้วโยมเข้าใจว่าพระพูดภาษาโยมก็เลยทำให้ญาติโยม สับสน ดังนั้นคือข้อตรงนี้ก็ ถ้าญาติโยมได้ฟังคลิปนี้แล้วก็ถือว่าหายสับสนเนาะหายสับสน ดังนั้นคำว่า เวลาเดียวกับอาสนะเดียวมันไม่เหมือนกัน ถ้าความหมายของญาติโยมบอกว่าฉันเวลาเดียวก็ เท่ากับภาษาของพระก็คืออาสนะเดียว เห็นไหม อาตมาฉันอาสนะเดียวนะโยม ก็จะไปสอดคล้องกับ ภาษาของญาติโยมบอกว่าฉันเวลาเดียวภายในหนึ่งวันคือครั้งเดียวเห็นไหมมันจะสอดคล้องกัน แต่ถ้าฉันเวลาเดียวกับ ครั้งเดียวภาษาโยมเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ฉันเวลาเดียวของพระฉันกี่ครั้งก็ได้ ขอให้อยู่ในเวลาปกติกี่ครั้งก็ได้ก็ยังนับเป็นเวลาหนึ่ง แต่ความหมายของโยมเวลาเดียวก็คือครั้งเดียวดังนั้นความหมายของโยมเวลาเดียวก็มีค่าเท่ากับภาษาในพระพุทธศาสนาบอกว่าฉันอาสนะเดียว ไม่ได้เสมอไม่ได้เท่ากับฉันเวลาเดียวนะแต่เท่ากับฉันอาสนะเดียว นั้นถ้าพระบอกว่าโยมพระปัตเนทุกองค์ทุกรูป จะฉันอาสนะเดียวก็แสดงว่าตรงกับความหมายที่ญาติโยมเข้าใจว่า เวลาเดียวของญาติโยมก็คือครั้งเดียวภายในหนึ่งวัน และฉันอาสนะเดียวกับฉันเวลาเดียวเหมือนกันไหมจะไม่เหมือนกัน เวลาเดียวฉันกี่ครั้งก็ได้ขอให้อยู่ในเวลาปกติ ยังถือว่าครั้งเดียว คือเวลาเดียวก็คือเวลาที่หนึ่ง แต่ถ้าฉันอาสนะเดียว พระฉันจะอิ่มหรือไม่อิ่มถ้าลุกขึ้นจากอาสนะนั้นแล้วก็ถือว่า พออยู่แค่นี้พออยู่ส่ำนี้ เพราะท่านจะไม่นั่งฉันต่อ ท่านจะไม่นั่งฉันต่อดังนั้นคือฉันอาสนะเดียวคือนั่งแล้วฉันทีเดียวจะอิ่มหรือจะไม่อิ่มจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นกับท่านในขณะนั้นในช่วงนั้นก็ตาม ถ้าท่านลุกขึ้นแล้วท่านจะไม่ฉันต่อ ดังนั้นความหมายอาสนะเดียวก็ตรงกับความหมายของญาติโยมว่าเวลาเดียวเวลาเดียวของญาติโยมของความหมายของญาติโยม มาเสมอกับภาษาพระที่บอกว่าอาสนะเดียวคือ ความหมายเหมือนกัน อาสนะเดียวก็คือวันหนึ่งท่านจะฉันครั้งเดียว เวลาเดียวเวลาเดียวความหมายของญาติโยมก็คือวันหนึ่งท่านจะฉันเพียงแค่ครั้งเดียว แต่ฉันเวลาเดียว ความหมายของพระพุทธศาสนาก็คือตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึงเที่ยงโดยประมาณท่านจะฉันกี่ครั้งก็ได้ ก็ยังนับเป็นเวลาเดียว ดังนั้นในข้อนี้มันฟังแล้ว มันก็สับสนนะสับสนพอสมควร ดังนั้นบางญาติบางโยมก็เข้าใจลึกซึ้งแทงตลอดในธรรมะของพระพุทธศาสนาแต่บางคนบางท่านบางญาติโยมเนี่ยก็ยังไม่แทงตลอดจึงทำให้เกิดความสงสัย เมื่อเกิดความสงสัยแล้วก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นกับอาตมาอย่างนี้ว่าเอ๊ะพระวัดนี่บอกว่าฉันเวลาเดียวแต่เมื่อเช้าก็ตีละครั้งฉันเพลนี่ก็ฉันอีกอะ แล้วเวลาเดียวอย่างไรเห็นไหม ความหมายจะไปคนละอย่างไปเลยคือเข้าใจคนละอย่างไปเลยโยมก็เข้าใจเรื่องของโยมบอกว่า เวลาเดียวก็คือครั้งเดียวของโยมแต่พระเวลาเดียวของพระก็คือ เวลาของพระที่ฉันนะ เฉพาะเวลาที่เป็นเวลาฉันนั่นก็คือเวลาของท่านมีอยู่2เวลา เวลาแรกเรียกว่าเวลาปกติฉันจะฉันกี่ครั้งก็ได้ก็ถือว่ายังเป็นเวลาเดียว เวลาที่2ก็คือเวลาวิกาลดังนั้นเวลาปกติกับเวลาวิกาลนั่นเอง ก็เลยทำให้ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยสับสนกันกับคำพูดเหล่านี้ ดังนั้นในคลิปนี้จะมีคำตอบให้ญาติโยมอยู่ประมาณนี้จะผิดจะถูกประการใดเข้าใจหรือไม่เข้าใจโยมก็คอมเมนต์ถามได้อาตมายินดีที่จะตอบ คำถาม ญาติโยมทุกๆคนนะครับนะ ดังนั้นก็ในธรรมะข้อนี้ต้องขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร